ถือว่า
อืม
ได้มีโอกาสมาเอาวัตถุมงคลเข้ามาเสกวาระพิเศษนี้ก็
รุ่นอะไรครับ
ก็ถือว่าสุดยอดนะสำหรับรุ่นเสือมหาลาภนะครับ
อ่าเนี่ยเป็นความโชคดีของทุกๆคนนะครับ
คือ ต้องบอกว่า
โชคดีเลย
ผ่านมาแล้วห้าวาระวาระนี้คือวาระพิเศษของเสือมหาลาภนะครับ จริงๆวาระนี้คือของยอดขุนพลนะครับ
อืม อืม
แต่เราขอความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับ
นำเข้ามาพุทธาภิเษกด้วย
อ่าเพื่อนำเข้ามาพุทธาภิเษกด้วย ซึ่งพระอาจารย์ท่านเมตตานะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับ
เป็นความโชคดีของคนที่มียอด คนที่เอฟทัน คนที่
คือต้องบอกว่าวันนี้พวกเรายอมลำบากนะ
ใช่ครับ
การขึ้นการขึ้นมาบนนี้ลำบากมาก
ยอมนะฮะ
บอกตรงๆลำบากมาก
เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างแล้วเราบอกว่าเรามา เรายังคิดแล้วเรา
เรามาทำอะไรที่นี่
มาทำอะไรที่นี่
<laughs> ตอนนี้พูดตามตรงทีมงานทุกคนตอนนี้คือทั้งเหนื่อยทั้ง
เออเรามาทำอะไรที่นี่ ครับ
หวาดเสียวทั้งนั้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลเราไม่ได้มาทำเล่นๆเราอยากให้ทุกคนเห็นว่าอย่างน้อยๆวันนี้ความมานะความอดทนของพวกเราเนี่ย
ครับใช่ครับ ครับ
ขึ้นมาถึงบนนี้ได้เนี่ยเพื่อนำวัตถุมงคลมาเสกในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แล้วเป็นสถานที่โบราณ
ครับ
ใช่ครับ
ที่วัดในเตาเคยทำในอดีตเนี่ย
ครับ
วันนี้ได้กลับมาย้อนยุคในวันนั้นอีกครั้งวันนี้ถือว่าเราก็เป็นผู้เสียสละนะ
ครับ
ใช่ครับ
เราก็เป็นผู้ที่มีความอดทน
บริเวณรอบๆนี่เป็นป่าเลยนะฮะ
อืม
เหมือนเป็นป่าเป็นภูเขาเลย
ครับ
ภูเขาเลย
เขตรอยต่อสามจังหวัด
อ่า
นครศรีธรรมราช
ครับ
พัทลุง จังหวัดตรัง
ตัง
ใช่ครับ
ไอ้จุดตรงนี้เป็นจุดจุดก็เหมือนเป็นสามสามแยกเลย
สามแพร่งเนาะ
ครับผม
สามแพร่งเลย
ครับแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะขึ้นไปนั่งปรกอธิษฐานจิต
นะฮะ บนนั้นฮะเดี๋ยววัตถุมงคลก็จะอยู่บนนั้นฮะ
บนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราส่งไปให้ทุกท่านไปดูบรรยากาศดีกว่า
ได้ครับ
นะครับว่าวันนี้จะมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ยังไงนะครับอ่าโอเคครับ
ครับผม